สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้า นิเคอิบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หกห้า เนาะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ หก กับ แปด นะคะ ตัวรองก็คือ สอง กับ สี่ เนาะ ก็ หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก สามตัวก็ หกแปดสอง หกสี่แปด สองหกสี่ ศูนย์สองสี่ นะคะ แล้วเพื่อนๆจะจับคู่ไขว้เอาก็ได้นะ สองสี่สี่สอง สองหกหกสอง สองแปดแปดสอง แปดสี่สี่แปด แปดหกหกแปด ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ถ้าจะเล่น วี ไอ พี ก็เอาตัวเด่นไปซื้อ หรือจะจับคู่ไขว้ซื้อก็ได้นะ ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะนะคะ ต่อไปนิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็คือ ห้า กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ สาม กับ เก้า นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า สามตัวก็ ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าห้า สามห้าเจ็ด เจ็ดเก้าหนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด เนาะ อย่าลืมมาบ่ายขึ้นไปซื้อเช้าด้วยนะ จับคู่ซื้อเอานะ ห้าสามสามห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าเก้าเก้าห้า เจ็ดสามสามเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นะคะ เอาบ่ายขึ้นไปซื้อเช้า เอาเช้าลงมาซื้อบ่ายด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ จับคู่ซื้อ วี ไอ พี ก็ได้เด้อ จับคู่ซื้อเอามันถึงไม่หมดหมดเงินเยอะไม่ต้องรูดหรอกเนาะ แต่คนไหนชอบรูดก็รูดตัวเด่นเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ